อาโจ นำทัพเกษตรอินทรีย์ บุกเผ่าอาข่า
ทำไร่ทำสวน
แล้วก็อ้อยนี่ไม่เคยปลูกกะละมาปลูกเนี่ยครับ
เริ่มต้นที่ ปลูกอ้อยแบบอินทรีย์
โพดไม่ได้ก็ครับข้าวโพดข้าวกินนะครับข้าวดอยครับนะครับ
ทำข้าวโพด เหรอ
แต่คนดีใจผมเปียใจจะอยู่ใจอ้อยนะครับแต่ทำอ้อยตลอด
อ่ะ
แล้วผมแนะนำต่อไปนี้แนะนำพี่น้องอาขาก็จะปลูกอ้อยต่อนี่
เหรอ
สิ่งนี้สายสายประสิทธิ์นี้ดีมากครับ
ฮะ
ดีแล้วก็เรากีก็ไม่เป็นไรอายุผมห้าสิบห้าปีครับ
โอ้ยังแข็งแรงนะยังแข็งแรงมากเลย
ครับผม ครับครับ
อืม
และต่อไปพี่น้องอาขาก็จะผมจะจะแนะนำครับแนะนำเขาไหนจะปลูกก็จะพามาดูที่นี่ตัวอย่าง
อืม โอ้โห
พามาดูที่นี่ตัวอย่างแล้วก็ค่อยปลูกไปก็ค่อยไปนะครับ
อ่าแล้วที่หมู่บ้านเนี่ยกี่หลังคาเรือน
หมู่บ้านนี่เยอะครับ
กี่หลังคาเรือน
ครับครับ
ห้าร้อยได้ไหม
ถือครับห้าร้อยกว่าแถวดอยช้างดอยล้านนี่เยอะแยะพาก็
โอ้โห
อาโจเผ่าอาข่า ทำเกษตรไม่ง้อเคมี
ก็อาคาอยู่อาคา
อาคาก็ประเทศพม่าเผ่าอาคา
พม่าแล้วก็อยู่ อยู่อยู่อยู่แล้วก็ได้บาทได้อะไรมันก็ประมาณยี่สิบกว่าปียี่
อืม ถ้าอาขานี่คือว่าเขาให้มีเมียได้กี่คน
สองคนแต่ก่อนนะสองคน
เหรอ
ฮะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ สมัยนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วต้องผัวเดียวเมียเดียวเหรอ
ไม่ได้แล้วดู ดูเนี่ยมีเดียว ดูอย่าเพราะอะไรดูตัวอย่างเหมือนคนไทยไง
อ๋ออ้าวถ้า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 ใจเราอยากเป็นสมัยก่อนหรือสมัยนี้
อ่าแต่จริงมาสมัยกว่าจะดีกว่า
นั่น
สมัยกว่านี้จะดี
เห็นไหม
อารมณ์ดี
กว่าจริง
อ่า
พอพูดถึงการมีเมียสองคน
ใช่ไหม
ไม่มีเมียได้เราก็เอาเปรียบแค่
อ่า
สบายใจไงเดี๋ยวจะนอนกับเมียนี้บ้างเมียโน้นบ้าง
อ่า
ตามเรื่องราวของอาโจ
จริงๆแล้วแล้วสมัยนี้ว่า
เกษตรอารมณ์ดี
ไม่ได้เพราะอะไรอาจารย์โคไทยเป็นโคสองไง
พบกันทางเพจ
อืม
ครูเนี่ยครูผู้หญิง
เป็นตาฮัก ในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์และ News One
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมนะครับทางเพจเป็นตาฮักในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One นะครับช่วงนี้ทางเพจเราก็เกาะติดนะครับ เรื่องเกษตรนะครับโดยเฉพาะการทำอ้อยอ้อยซึ่งเป็นอ้อยสุพรรณห้าสิบเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับที่มีรสชาติหอมหวานปลูกยังไงให้ได้ลำใหญ่แล้วก็ได้น้ำเยอะนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านนี้นี่ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายมาคุยกับท่านดูว่าท่านปลูกอ้อยแล้วทำยังไงให้อ้อยมันโตนะครับอยู่กับผมนี่เองนะครับอยู่ใกล้ๆผมนะครับ
ผมอำเภอแม่สวยครับอยู่อำเภอแม่สวยผมเป็นชาวดอยนะครับชาวอาคา
ชาวอาคาเหรอ
ครับผม
โอ้โห
และก็ไม่เคยปลูกอ้อยด้วยก็มาปลูกอำเภอแม่สวย
ชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำชื่อก่อนใจเย็นๆ
โจครับโจ
ชื่อโจหมายถึงว่าอาข่าเป็นเผ่าใช่ไหมเป็นเผ่าอาข่าเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
อ่าทีนี้บ้านนี้อยู่ตรงไหน
อยู่ผมหมอเท่าครับ
ชื่ออะไรนะ
ผมหมอเท่า
พรมมอเท่า
ผมหมอเท่าของห้วยหมอเท่า
อยู่อยู่ไกลไหมอยู่ไกลจากที่นี่ไหม
จากที่นี่ไปก็สามกิโลครับ
จากนี้ไปสามกิโลเอง
ครับครับ
ก็ไม่ไกลเนี่ย
ไม่ไกลครับ
ปกติแล้วที่เผ่านี้ทำอะไร
เออที่จริงก็สมัยก่อนก็ทำไร่ทำสวน
ทำ ทำไร่ทำสวน
ครับแล้วก็อ้อยนี่ไม่เคยปลูกกันแล้วมาปลูกเนี่ยครับ
ทำอะไร
ข้าวโพดไม่ได้ก็ครับข้าวโพดข้าวกินนะครับข้าวดอยครับ
ทำข้าวโพด อ๋อ
แล้วก็แค่ทำไปก็พออยู่พอกินแค่นั้นเลยครับ
พออยู่พอกิน
ครับผม
แล้วทีนี้เวลามาขายยังไงอยู่อยู่ข้างบนเหรอแล้วลงมา
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนแล้วก็ก่อนนี้อยู่บนแล้วก็สมัยนี้ไปอยู่อำเภอแม่สวยนี่ครับลงมาอยู่ข้างล่างนี่ครับ
อ๋อตอนที่อยู่ที่นู่นนี่ลำเลียงลงมาขายเหรอใช้
ครับครับ
แบบยังไงใช้พาหนะอะไร
ฟาอะไรไปที่ก็ข้าวโพดครับสามารถทำข้าวโพด
อ๋อ ส่วนมากทำข้าวโพด
ครับ
แบกลงมาขายหรือว่าใส่รถ
ใส่ลบ
จักรยานหรือยังไง
ใส่ลบมาครับใส่ลบมาขายด้วยครับ
อ๋อ ก็พออยู่พอกิน
พออยู่พอกิน
พอกิน
แล้วพอดี
แล้วก็ ทานโทษนะครอบครัวนี่มีครอบครัวยัง
ครับครับ มีนะครับ
ก็มีลูกสาวลูกชายมีกี่คน
ลูกลูกสาวครับลูกสาวสามคนครับ
ก็โตหมดแล้วมั้งทำการทำงานหมดแล้วนะ
โตแล้วครับโตแล้ว ครับครับครับ
อ๋อแล้ววันนี้จะกลับบ้านไหมเนี่ย
กลับครับ
กลับทุกวัน
ครับผม
ถีบจักรยานเหรอหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์
ไปครับ มอเตอร์ไซค์ไปครับมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อไม่ได้ขับเครื่องบินนะ
ครับ
<laughs> ทีนี้มา มาทำอ้อยได้ยังไงมาทำที่นี่ได้ยังไง
ไม่ใช่แต่ผมทำดูแล้วก็สวยงามด้วยแล้วก็ขายก็ดีนะครับ
อืม เหรอ
แต่คนดีใจผมเปียใจจะอยู่ใจอ้อยนะครับแต่ทำอ้อยตลอดครับ
เปลี่ยนใจจะทำอ้อยตลอดแล้ว
ครับผมต่อไปเนี่ยจะทำตลอดนะครับ
อืมแล้วทีนี้อ้อยที่เราปลูกเนี่ยรู้ไหมว่าเขาใช้ปุ๋ยอะไร
เฉพาะปุ๋ยที่ส่งผสมก็ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีครับ
ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี
เนี่ยไม่ใช่
อ๋อแล้วที่เผานี่เขาใช้อะไรกันบ้าง
แต่ก่อนนี้ใช้ปุ๋ยเคมีลำไยมีทุกอย่างใช้ปุ๋ยเคมีอันนี้เอาปุ๋ยเคมีไม่ใช่ครับ
อืม เหรอ
มีแต่มีโคสออาจารย์เป็นโคสอเราก็รู้บ้างไม่รู้บ้างผสมประกอบไปเรื่อยๆครับ แต่เรามาอยู่มันก็ไม่นานครับ
อืม เดี๋ยว
แล้วผมแนะนำต่อไปนี้แนะนำพี่น้องอาขาก็จะปลูกอ้อยต่อนี่
ถ้าเราใช้ปุ๋ยแบบสรรพสิ่งหรือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันส่งผลดีกับอ้อยยังไงส่งผลดีกับดินยังไงรู้เปล่า
เออ สัพพสินีสายสายประสินีดีมากครับ
ฮะ
ดีแล้วก็เรากีก็ไม่เป็นไรไม่มีอันตรายด้วยสมภารแข็งแรงด้วยครับ
สุขภาพแข็งแรงโทษโทษนะโทษแล้วนี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุผมห้าสิบห้าปีครับ
อืม
แล้วต่อไปพี่น้องอาข่าก็จะผมจะจะแนะนำครับแนะนำเขาไหนจะปลูกก็จะปามาดูที่นี่ตัวอย่าง
อืม โอ้โห
พามาดูที่นี่ตัวอย่างแล้วก็ค่อยปลูกไปก็ค่อยไปนะครับ
อ่า แล้วที่หมู่บ้านเนี่ยกี่หลังคาเรือน
หมู่บ้านนี่เยอะครับ
กี่หลังคาเรือน
ครับครับ
ห้าร้อยได้ไหม
ถือครับห้าร้อยกว่าแถวดอยช้างดอยล้านนี่เยอะแยะพากว่าคน
โอ้โหคือจะนำทัพมาดูมาดูที่นี่เลย
ครับ ครับผมจะดูทำมัน
อ๋อหลังจากคลิปนี้ออกไปนะ
ครับครับครับ
อ่า
มีเวลาผมมีเวลาสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยผมปาไปดูแนะนำเขามาดูด้วยมาดูตัวอย่าง
อืม บอกเลย
ปลูกอ้อยก็ดีใจมากมีคนสนใจมากครับแล้วผมก็จะแนะนำเขาต่อไปจะแนะนำเรื่อยๆครับ
ครับ อืม อื
ครับครับ
ม โอเค
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
เพจเป็นตาฮักในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์และ News One รายงาน